ได้เวลาเก็บแล้วพี่น้อง สบายดียามแลงจ้าทุกคน ได้เวลาเก็บข้าวแล้ว พ่อเก็บเบิ่งดูหาพ่อ แห้งบ่แดดเดียวจบเนาะ เพราะว่าแดดเบิดมือมื้อนี้ อืม เพราะว่าอยู่แน่นะเฮาก็ตากแล้ว สมมุติว่าแดดหนึ่งในอัน มันก็มาเป็นแดดที่สองมื้อนี้พอตากสองแดด อ้ายเพิ่นกำลังเก็บพี่น้องได้สิไปซอยเราเก็บยันฝนมา ตอนน่ะข้อยก็ออกไปส่องเบิ่งอยู่เย็นจ่อยๆคือส่งฝนสิมาว่ะ นี่มันครึ้มมันคิ้มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดแดดแล้วแหละ เบาบ่บัดเนี่ย ให้เบิ่งเด้อบ่ตากแล้วมันสิได้ สิหาแต่ซ้ำเบียง เอาใส่อันกระสอบนะง่ายแท้ๆหลายๆเพราะเดี๋ยวเขาสิเฮ็ด ทางนี้นะ ทับหมักถั่วดินพี่น้องจ้า ทับถั่วดินอีกแล้วเวียกงาน สามสาง <laughs> จะเป็นลายเวียกก็ได้ น้องฟ้าไม่ได้ไปโรงเรียนก็ทุบถั่วดินช่วยแม่นะฮะ อันนี้คือเฮาทุบแล้วเนาะพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้เป็นในออกมาแบบนี้ แต่ว่าอันกาบมันนี่ก็บ่ได้เอาออกบ่ได้เอาออกได้ สิยัดเขาก็สอบเบิดนี้เลยยันยันหมดกินหั้นนะพี่น้อง และซาซิมิก็สิ เดี๋ยวเขาเบิดบัดมือมือได้เฮาสิปลูกเฮาจังมาห่อนเอา นี่ เม็ดบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เพราะไม่ใหญ่เม็ดเม็ดใหญ่กว่านี้บ่ฟ้า เนาะคือบ่ใหญ่กว่านี้เนาะของเฮาคือ คือคือกันนี่บ่ บ่ตึงปานใด มีแต่แตกตัวตึงนะ นี่น่ะ เพราะว่าอันตากอันน่ะโพดบ่จัก ตากกรอบโพดมาทุบยากยากมีแต่แตก ย้านบาปมักอายก็มักอีหลี แต่อายมีเมียนี่ติถึงมักสิตายก็ไปบ่ไหว พวกนี้มันแตกนะ โอ้ยไปซอยพอบางก่อน นั่งไล่ก็เมื่อยโอ้ยโพด ได้สีแล้วแหละพ่อ สู้ๆจะเสร็จแล้วน่ะ เก่งจัง ให้กำลังใจตรงนี้นะ เพิ่นย่านฝนตก บ่มาฝนใส่เด้ มานี่กระสอบใส่เต็มลายกินนั่งเบิด
เอาเก้าสอบเข้าแล้ว
เออให้มันได้เก้าสอบคือเก้านะ
แต่มากองลงทุกก้อนแล้วนะ บอกให้ไปเอาตามเนี่ยว่า
สองสี่หกเจ็ด
เอาตามมาลูก
เก้าแปดได้อยู่ดอก
บ่บ่บ่ตาบ่ถึงเด้อ
ต้องให้มันได้เก้าสอบเหมือนเดิม จะหน่อยสิว่าเขาหลักกินบ่ได้เด้ เป็นพยานนะป้าลุง <laughs> มันสิได้เจ็ดสอบ หนูไม่ได้ลักกินนะสิ มันก็บ่ฮอดเก้าสอบน้องดาวสิว่า กระตากแล้วเอามาใส่กระสอบบ่ฮอดเก้า บ่เก้าแล้วเหรอเนาะตอนหน้าเป็นเหี่ยวแซ่บๆอยู่ บ่ตาย
หมดแล้ว
ฮอดได้เก้าสอบสองสี่หกแปดเก้า
หมอนี่โอ้โห
บ่เขาจะเอาน้ำจังไว้ซ้ำมันหน่อย มาจับปากนี่นะเอามาจังซ้ำใหญ่ทีเดียว
ตามเนาะ
บ่ซ้ำน้อยมันก็บ่คักคืออันนี้ ใช้กระสอบนี่ง่ายแท้ๆ บ่ เอาซ้ำมัดได้นี่นะ บ้านตักหลายเถื่อจะเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวมาถามถาม
โอ้ยหมดงาม หมดงามหรือหมดยัง มาบัดนี้พี่น้องมาเฮ็ดเวียกต่อ ทุบบักกระดิน ง่ายเลย พับแล้วปูนะ อืมไว้หันแหละพับอันนี้ก่อน คนคือสีมาแล้วเย็นจ่อยๆได้แล้วนี่นะ ถ้ามันยำแบบแตกเปาะเนี่ยเออ ก็ตากถ้ามันเหนียวติ๊กๆก็ตาก พอแล้วบัดนี้ข้าวเจ้านะพี่น้องไว้เก็บเลย สร้างน้ำผ้าน้ำพล ไปกว่าปตากแดดหนึ่งก็เอา แดดหนึ่งก็เป็นสองแดดก็อยู่ในต้นเลยเด้ เพราะว่าเขาตากเลยได้ตอนเขาเกี่ยวนะ มันบ่ได้เปียกปานใด มีไห้สุดท้ายหัน มันบ่แห้งคัก ก็เลยมาเพิ่มมาตากอีกแดดหนึ่งมื้อนี้เบิดแดดเบิดมื้อเด้มื้อนี้ ยังเหลือแต่ข้าวเหนียวเพิ่นนั่นแหละบาดนี้ ยังอยู่ในกระสอบคือเก่า ยังบ่ได้พึ่งซ้ำมื้อนี้ <laughs> หับสองคนกับน้องฟ้าจ้ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อย นั่งแล้วได้ก็เต็งท้องเต็งพุง หับตัวดินก็เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ขี่รถแต่ละคน เขาลงข้าวก็ซ้ำเล็กน้อยสิลิ้น ผู้เจ้าก็บ่อยู่ เล็กน้อยพัดลิ้น โอ้ยมากัน วาสนาผู้สมสิได้สนอาย หัวใจ แห่งลาย พ่อคนรอ ก็บ่โสดแล้ว เหลียวฟังมาได้ก็เป็นตาหยอกสู่หมู่สู่แนว ไปสะบอ น้องแล้ว สะออนใจเดียว ที่ถูกแฟนกัน เพิ่นบ่ได้อันนั้นค่ะ ไอเทพเด้ อิง ไปหาหลินเขาบ่จะรีบกลับไปเขาบ่จะ โอ้กระเทิน อีลีน้องกามมาเท ถึงตรงสเปค จะตั้งยังไงให้มีเมีย เลยได้แต่จ้องมาใจเจ้าของคงบ่คุ้มเสีย แต่แต่สาวมักคนมีเมีย ให้บ้านที่บอกว่าเฮา บ่ดี โอ้ย งานบา มาไป ก็มักอีหลี แต่อ้ายมีเมียนี่ติ ถึงมักสิตายก็ไปบ่ไหว เน้นใหญ่เน้นน้อยเมื่ออายยังลอยเฮ็ดตาขวางใส่ ผิดกันแน่แน่เลิกกันไว้ไว้ กินเบิดแล้วข้าวต้มนะ ไปเอามากิน สิไปดำใจ บ่ให้เสียท่า วาสนา บ่สมสิได้ซ่อนอาย คิดไป บาดใด ก็ย้านแต่บาปสิตามกินหัว ไว้นั่งเหงาตกซก ตกซกมาบ่เมื่อมักนั้นซื่อๆก็ได้ตัวขอมักในใจ สิบาปบ่น้อ นั่งได้ก็เจ็บเอวตัวพี่น้องคะ เจ็บเอวนำเจ็บขาพร้อมเพราะว่านั่งเต็งขาเจ้าของ บ่มีบ่เครื่องดีบบีบบักดินให้นี่เนาะโอ้ย ท่านน่ะเพิ่นเฮ็ดนากะโลละหกบาทโอ้ยตายแล้วบ่ได้ฮอดค่าปุ๋ยพี่น้องเอ้ย เขาซะบ่ถูกแท้ สิตายแต่เช้าหน้านี่ล่ะ ปุ๋ยผัดปุ๋ยแพงข้าวผัดขายบ่ได้ บัดราคาคำผัดแล่นขึ้นแล่นขึ้น ตายแล้ว ว่าสิขายข้าวไปซื้อคำก็ซื้อบ่ได้ ไปหาพับกันนะก็พี่น้องเอ้ย พับโตเฮาอันตากเขานะ พับผ้าไว้ก่อนเด้อ เอาน้องผ้าบ่อยู่มันต้องสองคนพับ ผ้าไปกินข้าว กินข้าวต้มมันมาอยู่ท้องเพิ่นติ ทำข้าวต้มให้กิน โอเคจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเป็นกำลังแรงใจ เจอกันคลิปหน้า